สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บผมกมลจาก สี่สองห้า Audio นะครับ
ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio ครับผม
แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมนั่นก็คือ
จาก Edifier Stax Spirit S สาม นะครับผม ซึ่งเป็นหูฟังไร้สาย Driver Planar นะครับผม ตัวแรกจากทาง Edifier นะครับ
แล้วก็ในส่วนของสเปคหรือว่าการใช้งานเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวก็ไปตามชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
อ่ะเพราะก่อนที่เราจะไปแกะกล่องชมกันนะครับผมจะเห็นชื่อรุ่นอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็น Edifier กับ Stax นะครับผมซึ่งจริงๆนะผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่า
ครับผม
Edifier เนี่ยเขามีต้นกำเนิดนะครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผมโดยผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่แบบเขาชอบฟัง audiophile เหมือนกันชอบลำโพงไฮไฟเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับผมก็เลยก่อตั้งบริษัท Edifier ขึ้นมาเน้นทำลำโพงเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยก็เริ่มทำหูฟังขึ้นมาด้วย
ครับผม
นะครับผมตามเทรนด์ตามยุคสมัยนั่นแหละครับผมแล้วก็ในปี สองพันสิบสอง นะครับผมเขาก็ได้เข้าไปซื้อบริษัทนั่นก็คือ Stax นะครับผมรวมไปถึง
Stax นั่นเองนะครับ
Audeze ด้วย
อืม Audeze
นะครับผมซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของ Electrostatic นะครับผมที่เป็น driver นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ Planar Magnetic ด้วย ซึ่งทำให้ชื่อของ Stax นะครับผมสามารถเข้ามาอยู่ใน Edifier รุ่นนี้ได้นั่นเองนะครับผมรวมไปถึงเทคโนโลยีที่เมื่อกี้ทางน้องกุ๊กพูดไปแล้วก็คือในเรื่องของ Planar Magnetic Driver นั่นเองนะครับผม
Magnetic อืม พี่แล้วไอ้ driver Planar Magnetic เนี่ยมันคืออะไรอะพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันที่หลังกล่องนี้เลยนะครับผมหลังกล่องจะมีรูปไปแล้วนะครับผม Planar Magnetic เป็นยังไงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราดูรูปตรงนี้แต่คำอธิบายที่แบบเฮ้ยแม่เหล็กนู่นนี่นั่นไดอะแฟรมนู่นนี่นั่นงงครับผมนะครับผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับผม Planar Magnetic นะครับผมเป็นระบบ driver เรียกได้ว่าแบบล่าสุดเลยแล้วกันนะครับผม
อืม
ซึ่งมันเป็นตรงกลางระหว่าง driver แบบ dynamic กับเจ้าตัว electrostatic นะครับผมซึ่ง electrostatic เนี่ยมันต้องใช้กำลังไฟนะครับผมในการขับ driver ตัวนี้ออกมา แต่ว่าทีเนี้ย Planar Magnetic เนี่ยก็คือจะใช้เป็นแผ่นไดอะแฟรมแผ่นตรงๆ แต่ว่าไม่ต้องใช้ประจุไฟเหมือนตัว electro นะครับผมแล้วก็ข้อดีของมันก็คือ driver แบบ dynamic เนี่ยนะครับผมมันต้องใช้แม่เหล็กนะครับผมรอบๆในการขับไดอะแฟรมให้แบบขับเสียงออกมา
ให้มันเกิดการสั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำให้จุดกำเนิดเสียงของมันเนี่ยอยู่แค่ตรงกลางเท่านั้นทำให้เกิดการ
อืมครับผม
distortion ของเสียงในพวกย่านเสียงสูงรวมถึงย่านเสียงเบสด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นของ
อืม อืม
planar เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนออกสี่เหลี่ยมๆหน่อย
อืม ครับพี่
นะครับผมสี่เหลี่ยมแนวยาวๆหน่อยแล้วก็เวลาเสียงมันออกเนี่ยมันออกได้จากทุก ทุกๆจุดได้เลย
ทุกๆจุดทั้งแผ่นไดอะแฟรม
ทั้งแผ่นไดอะแฟรมเลยเพราะงั้น
ก็คือแบบสั่นเสมอกันแบบว่าไม่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ ทำให้เจ้าตัวนี้นะครับผมมี distortion ที่ต่ำ เสียงเบสเสียงแหลมก็จะมีความเที่ยงตรงมากกว่านั่นเอง
distortion ก็คือความผิดเพี้ยนต่ำมากๆอืม
ใช่ครับ ซึ่งในงานของพวกทำเพลงมอนิเตอร์พวกนี้จะมียี่ห้อดังๆ อย่าง Avantone เขาก็ใช้กันที่ใช้
เอามาโทน
planar magnetic แล้วก็เมื่อกี้เราก็เล่าถึง planar magnetic ไปแล้วนะครับผมเราก็มาแกะกล่องกันดูดีกว่า
แกะกันดีกว่าครับผม
อ่าโอเค อ่ะน้องกุ๊กครับ อ่ะอธิบายกล่องหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเราจะมา unbox นะครับผมเจ้า Edifier Stax Spirit เอ ส สาม นะครับผมซึ่งนี่ก็คือหน้าตากล่องของเจ้า เอส สาม นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่าเจ้า Stax เอส สาม นะฮะซึ่งนี่ก็คือกล่องของเขานะครับผมซึ่งเวลาจะเปิดออกมานะครับเขาจะมีทำตัวเป็นรูๆไว้ให้เราดันกล่องข้างในออกนะครับผมเราก็ดัน นี่เป็นไง
อุ้ย
โอ้โห
ข้างในนี่แบบ
อย่างกับยังไงนะที่เอ่อเหมือน
แบบมันเป็นแบบเขาเรียกอะไร ลายสกรีน
ใช่
แบบ
สกรีนคำว่า Stax นะครับผม
Stax กับ Spirit Stax เอาไว้นะครับ
Stax Spirit นะ
ผมก็แบบเป็น Stax Spirit อะนะครับ ข้างใน อ่า มีประมาณนี้
มา โอ้โห
จะมาพร้อม
มาพร้อมกับ hard case นะครับผม
hard case แล้วก็ไอ้นี่คืออะไรเอ่ย
น่าเป็นโฟมครับผมเป็นโฟมก็คือเป็นโฟม
ear cup ear cup
เอียครับมาให้
ถ้าที่ผมลองจับดูนะครับผมอาจจะไม่ใช่หนังแท้ อาจจะเป็น feel feel like หนังแกะ ซึ่งตอนแรกครับผมเป็นถ้าเกิด default มาจากโรงงานเนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละเป็นอ่า ear cup ที่เป็นหนังนะครับผม แต่เนื่องจากผมลองแล้วรู้สึกมันร้อนประเทศไทยมันร้อน ยิ่งช่วงนี้ร้อนนะครับผมไม่ไหวครับ
อืม
<laughs> ผมก็เลยเปลี่ยนแบบผ้านะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูแบบผ้าเป็นยังไง นี่ครับเหลือแค่กล่องแค่นี้นะครับผมพกพาสะดวกอ่าเปิดข้างในดูครับอ่าก็จะมีหูฟัง
โอ้
อยู่อย่างนี้นะครับผมซึ่งทางเราได้แกะเปลี่ยนเป็นผ้าไปแล้ว นะครับผมอ่ะแบบผ้าจะเป็นอย่างนี้
นี่เป็นผ้า
แล้วก็ข้างในยังมีอีกครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว pick กีตาร์
อะไรอะไรกีตาร์
แถม pick กีตาร์มาให้ด้วย
เอาไว้เอาอ๋อให้แบบคนสำหรับคนเล่นกีตาร์แบบเอาไว้ดีดแบบว่า
เออ ฟังเพลงแล้วก็ดีดไม่ใช่นะครับผมเขาเอาไว้เอาไว้สำหรับในการแซะ
ภาพ อ๋อ เอาไว้แคะ
อ่าแซะ ear cup ออกเพื่อเปลี่ยน นะครับผมเจ้าตัวนี้
อืมอ๋อเพื่อเพื่อเปลี่ยน ear cup
นะครับผมแล้วก็มีนี่สายชาร์จ
มีสายชาร์จ
นะครับผมจะเป็นแบบ wireless นะครับผมก็ต้องมีสายชาร์จนะครับเป็น Type C ด้วย
สายชาร์จเป็น Type C นะครับผม
อ่าเรียกได้ว่ารุ่นใหม่แล้วต้อง Type C กันหมดแล้ว แล้วก็มี สามจุดห้า
มี สามจุดห้า นะครับผมอันนี้เป็นหูฟังบลูทูธนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้แบบเสียบสาย
พร้อม
สามจุดห้า ได้นะครับผม
แล้วก็มาพร้อมเจ้าตัวนี้เลยครับผม
มีหัว
หัวแปลง
ที อาร์ เอส นะครับผม
อ่านะครับผมไซส์ หกจุดสาม สำหรับคนที่มีพวก Desktop Amp นะครับผมต้องการจะขับ planar ตัวนี้ให้แบบมีเสียงที่ดีขึ้นไปอีกนะครับผมแต่อันนี้ผมแนะนำแล้วกัน
อืม
จากที่ผมได้ลองสายเดิมของเขาเนี่ย ผมว่าสายเดิมเขายังธรรมดาไปหน่อย
อืม
ถ้าเกิด ใครที่บ้านมีตุ้งสตางค์หน่อยก็ผมแนะนำให้หาสายอัปเกรด สามจุดห้า ที่ดีกว่านี้
ครับ
ขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ค่อยใช้ หกจุดสาม แปลงเข้า Desktop Amp
อือฮึ
จะเสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับภายในอ่ะมาที่ตัวหูฟังกันดีกว่าเป็นไงมั่งจากน้องกุ๊กให้ลองจับดู
ผมว่านะวัสดุบิวของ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 มันเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับผมก็คือจับแล้วรู้สึกเลยว่าแบบเออเป็นดูแบบสมราคามากพรีพรีเมียมมากๆครับผมตรงเนี้ยฮะแล้วตรงเนี้ยนะครับผมเห็นถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะเป็นลายแบบไฟเบอร์นะครับอันนี้จะเป็นแบบส่วนเอ่อเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมไม่ใช่แบบพลาสติกแบบปริ้นลายนะครับพี่ใช่มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้
พรีเมียมอะ เออ เอาเหรอ นึกว่าตอนแรกเราพิมพ์ลายอ๋อนี่คำว่าได้แท้เลยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือข้อดีของมันคือมัน้จะแข็งแรงกว่าพลาสเอ่อกว่าพวกวัสดุพลาสติกแล้วก็มันมีน้ำหนักที่เบากว่าพลาสติกด้วยใช่
โอ เบากว่าเนาะเออว่ะ
มันช่วยให้หูฟังเบามาก
เพราะจริงๆปกติพวกแบบ ไอหูฟังพาหน้าหรือ electrostatic นี่คือโคตรหนัก
ๆอืม หนักหนักครับผม
หนักหูมากเขาเขาก็ต้องแบบทำอะไร lightweight อ่ะอันนี้ในความเห็นของผมนะครับก็คือแบบพูดแบบตรงๆเลยนะถ้าเกิดคุณเคยใช้พวก Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ อ่ะ Mark สาม หรือ Mark สี่
อืม
ก็ได้
อืม
เนื้องานผมว่าเหมือนกันแบบ
ใช่
แข็งแรงเนี่ยไอตัวเนี้ย
ทั้ง
อย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยแข็งแรงข้อตรงข้อต่อนี่แบบ
ดู
น็อตเนิร์ดแบบจุดยึดนี่หู
คือ คือ well built มากอะคือแบบว่าทำแบบแบบออกมาได้แบบดีมากอะแบบดีไซน์แบบแข็งแรงมาก
เออ คือผมแบบ เฮ้ยโอเครับรับได้เลยกับกับตัวราคาค่าตัวมันด้วยนะกับวัสดุแบบนี้
อืมใช่ ก็นะครับผมที่เอ่อ ear cup ด้านขวานะครับก็จะมีแบบปุ่ม Control นะครับผมซึ่งเป็นปุ่ม
อืม
multifunction นะครับสำหรับเล่นเพลงหยุดเพลงแล้วก็รับสายวางสายนะครับแล้วก็
อืม
มีปุ่มบวกหรือกับลบนะครับผมสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมช่องเสียบ สามจุดห้า นะครับสำหรับใช้งานหูฟังแบบเสียบสายนะครับผม
อืม
แล้วก็มาที่ ear cup ด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ Type C นะครับผมแล้วก็มีไฟบอกสถานะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ต้องคุยเรื่องสเปคแล้วข้างใน
โอเคครับผมมาที่กันที่สเปคนะครับผมเจ้า
เออ
Edifier Stax Spirit เอส สาม นะครับผมมาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับผมรองรับ Audio Codec ได้แก่ เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ aptX Adaptive ด้วยนะครับผม
โอ้โห
ซึ่งเอ่อรองรับ aptX Adaptive แล้วเนี่ยเขาคือเขาจะมีแบบฟังก์ชัน backward ก็คือรองรับพวก aptX เอช ดี แล้วก็ aptX ธรรมดาด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครใช้พวกโทรศัพท์
อืม อืม
Android หรืออุปกรณ์ที่รองรับเอ่อ Audio Codec aptX นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยได้แล้วก็ให้ให้ความละเอียดเสียงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นกว่า codec ทั่วไป
อืม
นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครลองโทรศัพท์ของใครเนี่ยรองรับ aptX Adaptive เนี่ยก็คือมันจะช่วยเรื่องของเอ่อการเล่นเกมด้วยก็คือ latency เนี่ยก็จะหรือว่าความหน่วงเนี่ยค่า delay ก็จะลดลงไปอีก นอกจาก aptX Adaptive แล้วนะครับผมเจ้า Edifier Stax Spirit เอส สาม เนี่ยยังรองรับ Snapdragon Sound ด้วยนะครับผมที่จะให้เป็นเทคโนโลยีเสียงของตัวล่าสุดของทาง
อืม
Snapdragon ของทาง Qualcomm นะครับผมที่จะช่วยให้สามารถฟังเพลงที่มีความละเอียดระดับเอ่อยี่สิบสี่
อืม
บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ได้
โห
ใช่นะครับผมแต่ว่า bitrate เนี่ยจะยังต่ำกว่าตัว แอล แดค นะครับผมแต่ว่าสามารถฟังเพลงความละเอียดนั้นได้นะครับผมแล้วก็ให้ความหน่วงได้ต่ำลงไปอีกนะครับผม
ซึ่งทาง Edifier เขาก็การันตีมาเลยว่าเฮ้ยเจ้าตัวชิปตัวนี้นะครับผมสามารถทำให้แบบ latency ในการดูหนังฟังเพลงเนี่ยหรือว่าเล่นเกมนะครับผมแบบเป็น low ที่แบบ low ที่ต่ำที่สุดเท่าที่ Edifier เคยทำมา
Low ที่ต่ำที่สุด ฟีเจอร์เด็ดขวัญใจนะครับผมมนุษย์ทำงานนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้สูงสุดสองอุปกรณ์นะครับผม
โอ้
ก็คือต่อพร้อมกันทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมสลับการใช้งานได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีคนโทรโทรศัพท์เข้ามาเราก็สามารถกดรับสายที่
อ๋อ
หูฟังได้เลยนะครับผมหรือว่ามีโทรเข้ามาทางคอมอะไรเงี้ยโทรไลน์เข้ามาเราก็สามารถกดรับสายที่หูฟังได้เลยมันก็จะสลับโอเคครับผมมาที่แบตเตอรี่นะครับผมทาง
อ๋อ อืม
Edifier นะครับให้เขาให้ข้อมูลมาว่าเจ้า Edifier Stax Spirit S สาม นะครับผมสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง แปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว
แปดสิบชั่วโมงนี่ล่อไปเกือบเกือบสี่วันเลยนะ
ใช่ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะว่าเราฟัง
<laughs>
volume ระดับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็สเปคก็จะมีแค่นี้นะครับผมถ้าถามว่ามี
อ๋อ
เอ็น ทรง เอ เอ็น ซี ไหมต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีนะครับผม
เพราะว่าตัวนี้นะครับผมเขาเป็น driver แบบตัว Planar Magnetic นะครับผมซึ่งมันกินพื้นที่อยู่แล้วนะครับผมการจะไปใส่วงจร
ใช่ ใช่ครับผม
เอ เอ็น ซี เข้าไปอีกก็คงไม่เหลือที่ให้เขาอยู่หรือว่าถ้าเกิดใส่จริงก็คงหนามากหรือหนักหนักหูมากๆแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะครับผมแต่เขาเลยทำมันเป็นแบบ close มาให้นะครับผมก็คือสามารถกันเสียงภายนอกได้
อืมถ้ามัน close แต่ว่า อืม
บางส่วนไปแล้ว
ใช่แต่ว่า isolate เขาเขาทำ
นะครับผม
isolation ดีนะแบบใส่แล้วก็คือแบบบล็อกเสียงแบบคือคือคือเสียงรอบตัวเงียบลงกว่าแบบ
เออ อืม
ชัดเจนเลยอ่ะผมลองใส่แล้วก็ใส่ใส่สบายนะสำหรับผมใช่แล้วใส่ได้นานด้วยก็คือไม่รู้สึกปวดหูรอบ
เออ อืม คือตัวนี้นะครับผมที่มันสามารถใส่ได้นานก็สบายเพราะว่าตัวนี้ครับ Memory Foam
ๆใช่
อ่า
อย่างอย่าง default เข้ามาเขาจะเป็นเป็นหนังแกะใช่ไหมพี่
อ่าแต่หนังแกะผมว่าข้างในเขามี Memory Foam ได้ป่ะ
อืม
ก็ก็มีนะ
ครับผม
Memory Foam แล้วก็หุ้มด้วยหนังแกะแหละ
ครับผมแต่ว่าณวันถ่ายทำของเราตอนนี้เป็นอากาศร้อนนะครับผมเป็นหน้าร้อนนะครับผม
นะครับผม เป็น ไม่ไหวครับผมยอมจริง
ใส่ <laughs> ใส่แบบหนังไม่ไหวจริงๆครับผมร้อนมากใช่
ๆ ใส่หนังไม่ไหวครับผมใส่ไปแล้วก็ข้างบนเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไอ้ headband เนี่ย ear cushion โอ้ดีมากเลยอะ
ครับ ใช่นุ่มๆ
แบบมัน
เป็นหนังๆนุ่ม
เออมันสัมผัสดีมากจริงๆนะครับคือถ้าเกิดใส่แล้วอย่างที่ผมบอกมีความกระชับอยู่แต่ก็ยังมีความนุ่มนวลของเจ้าพวกนี้อยู่
ๆครับ
ด้วยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักที่ไม่ได้หนักมาก
ใช่ครับ
ทั้งที่เป็น planar magnetic นะครับผมทำให้ใส่ได้นานพอตัว
ผมว่าน้ำผมว่าน้ำหนักใกล้เคียงกับตัว Mark สี่อะพี่ตัวใช่ใกล้เคียงกันใช่
Mark สี่ใช่ไหมอ๋อ ใกล้ๆกับ Mark สี่เออก็จริงๆนะ
อืม
ใส่ก็คล้ายๆกันว่าแล้วก็มาเข้ากันเรื่องของ
เบา
คุณภาพเสียงดีกว่าเพราะว่าตัวนี้อย่างที่เราบอกฟีเจอร์เขาจะมีอยู่แค่ ฟังเพลง
ใช่
แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้นะครับผมที่เหลือก็คือเรื่องเสียงนะคุยเรื่องเสียงอย่างเดียวเลย
ครับ สำหรับผมแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันให้น้ำเสียงที่แบบมันมันรู้สึกว่ามันเป็นมันมีมันมีความเฉพาะตัวอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมแล้วที่ผมคิดนะคือแบบ
อืม อืม
แค่แบบฟังแล้วเปิดเพลงแรกเนี่ยไอเพลงแรกที่ผมจะเปิดฟังก่อนเลยคือเป็นเพลงเอ่อออกแนวแบบพังร็อกหน่อยใช้เพลง
เออ
American Idiot ของ Green Day เนี่ยเปิดฟังเพลงแรกน้ำเสียงที่ผมรู้สึกกับหูฟังตัวนี้เลยคือความ balance นะครับผมทั้งย่านต่ำย่านกลางย่านแหลมเนี่ยคือแบบเขาแบบมันมันอิ่มพอดีแล้วก็แบบมัน well balance มากครับผมก็คือแบบฟังแล้วมันแบบมันพอดีไปหมดเลยอะทั้งกีตาร์ทั้งเสียงกลองอะไรเงี้ยทั้งกีตาร์ก็แบบว่าได้เนื้อได้ได้เนื้อเสียงที่แบบอิ่มชัดนะครับผมเป็นเสียงกีตาร์ที่แบบ
อืม
ติดเอฟเฟกต์ distortion หรือติดเอฟเฟกต์เสียงแตกอ่ะคือแบบฟังแล้วมันรู้สึกแบบมันได้เนื้อแต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้สากอ่ะใช่มันมีความเนียนอยู่ครับผมแล้วก็เสียงกลองเนี่ยที่แบบอัดเป็นเสียงกลองที่แบบคนตีจริงๆอ่ะรู้สึกถึงน้ำหนักมือที่มันแบบมันชัดมากอ่ะมันตีเบามันก็รู้สึกว่ามันเบาตีหนักมันก็รู้สึกว่ามันหนักอะไรเงี้ยคือแบบพอมันเล่นใช่ dynamic range มันดีใช่คือแบบมันแบบฟังแล้วมันดูแบบมันดูจริงมากเลยอ่ะมันคือมันมีความสมจริงแต่ว่ายังยังให้ความรู้สึกที่ฟังสนุกอยู่
อืม dynamic มันดี dynamic ดีอืม อืม
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็
โห
ในเรื่องของการขับรายละเอียดเสียงเนี่ยคือแบบบางทีผมไปฟังเพลงที่แบบที่แบบผมฟังมาเป็นประจำอยู่แล้วเงี้ยแอบมีได้ยินเสียงของ ambient ที่แบบไม่เคยได้ยินมาด้วย
เชดโด
ใช่ ambient แบบเพลง Stan อ่ะพูดเลย Stan ของ
อ่า
Eminem อะไรเงี้ย
อ่า
เออยังแอบได้ยินเสียงแบบ ambient แบบจางๆไกลๆที่แบบเฮ้ยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย
ambient ของห้องอัดอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่มันแนวแนวนั้นใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นคือแบบเราได้ยินเสียงบางอย่างที่แบบเราไม่เคยได้ยินอ่ะ
อ่าพอเข้าใจอยู่เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเขาทาง
ใช่
Edifier นะครับตามสเปคเขาบอกว่าเนี่ย driver เขาอะสามารถขับได้ตั้งแต่ สิบ เฮิร์ตซ์ยันถึงสี่หมื่นคือกว้าง
เพิ่ถึงสี่หมื่น
range มัน
ใช่
frequency response นี่กว้างมากๆเลยคืออย่างนี้ผมเล่าก่อนแล้วกันคือตอนแรกผมฟังอ่ะผมลืมเปิดแอปเปิดแอปของ Edifier จริงๆตัวนี้รองรับแอปด้วยนะครับผมปรับอี
อืม
คิว ได้อยู่สาม preset
อ๋อเป็น preset
ใช่ไหมอ่าแต่ผมไม่ได้เปิดเลยตอนนั้นผมก็ ฟังเลย
ฟังเลย
เปิดฟังเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกแบบทุกชิ้นดนตรีทุกเสียงร้องทุกอะไรที่มันออกมาจากหูฟังตัวนี้นะครับมันอิ่มมันแน่นมันอัดมันแน่นมากเข้มข้นมากซึ่งบอกตรงว่าแรกๆผมฟังนานๆไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเลี่ยนไปนิดนึง
ใช่ อืม อืม
นะครับผมผมก็เลยลองเปิดแอปลงอะไรดูปุ๊บลองอ้าวมี preset ของ อี คิว อยู่
เป็น preset เสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับรู้สึกจะมีอยู่มีอยู่สามแบบนะครับผม classic hi-fi แล้วก็แบบ Stax
Stax
นะครับผมผมก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับผมสับไปสับมาสาม อี คิว นี้ก็คือผลที่ได้ก็คือว่าถ้าเกิดเริ่มต้นมา default เขาจะให้เป็นแบบคลาสสิกป่ะ
ก็เป็นคลาสสิกใช่ครับผมเป็นคลาสสิก
ใช่ไหม คลาสสิกเนี่ยแบบ มันจะแน่นอวนแบบอบอวนอย่างที่ผมบอกเลย
วน อิ่มทุกย่าน
อิ่มทุกอย่างใช่นะครับผมโดยที่แบบไม่เพี้ยนอ่ะ
อืมใช่ครับ
เออมันแน่นแต่มันไม่เพี้ยนแปลกมากนะครับผมแล้วก็มาในเรื่องของตัวที่เป็น preset Hi-Fi นะครับผมตัวเนี้ยที่ผมสังเกตได้เลยก็คือว่าตัวเสียงเบส
อืม
Attack จะน้อยลง
อืม
นะครับผมแล้วก็พวกเสียงกลางที่เป็นกีตาร์จะเบาลง แต่ว่าที่เป็นเสียงกลางที่เป็นนักร้องอ่ะกลับเด่นขึ้นมา
อ๋อ โอ้
แปลกใจมากคือเหมือนแบบมันเอาเครื่องดนตรีไปเก็บไว้ข้างหลังเอานักร้องมาชูข้างหน้า
แล้วก็ชูชูดันนักร้องมา
นักร้องดันร้องขึ้นมาข้างหน้า
มามาอยู่หน้าเวทีเลย
พวกแบบนอร่าโจนอะไรพวกเนี้ยชัดเลยเอเดลนี่ยิ่งชัดเสียงนักร้องพุ่งมาข้างหน้าเลย
อ่า คือถ้า ถ้าใครเน้นฟังเสียงร้องก็น่าจะชอบ
ใช่
preset ตัวนี้
ใช่ไฮไฟผมเชียร์เลยดีมาก
อืม
ตัวต่อมา preset ที่ชื่อว่า Stax นะครับผมตัวนี้นะครับผมเท่าที่ผมลองฟังดูนะครับ ทุกชิ้นดนตรีอ่ะมันจะมีความห้วนลง อย่างเช่นเสียงเบสปกติแบบปั้งแล้วก็อืมต่อใช่ไหมอันนี้มันปั้งแล้วมันหยุดเลย
ครับผม
attack มาดีเหมือนตอนที่ฟัง
อ๋อ
preset คลาสสิก
อืม
แต่ตรงหางเสียงอ่ะเขาดับเร็วเหมือนตอนที่ฟังไฮไฟ
ก็คือใช้ใช้ว่าเก็บเก็บตัวไวเก็บตัวไว
เออเก็บตัวไว
เก็บตัวไวเบรกเก็บตัวไวอืม
เบสเก็บตัวไวรวมถึงเสียงกีตาร์ที่เป็น distortion ที่แบบถ้าเกิดฟังพวก Dream Theater เวลาเขาปั่นกันนะตุบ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 เนี่ยคือแบบ
สับละเอียดเป็นเป็นโน้ตเป็นโน้ตเป็นโน้ตครับ
เออมันสับมันสับเป็นโน้ตอ่ะหรือแบบกระเดื่องคู่ที่แบบมันมันรัวถ้าเกิดฟังที่แบบเป็นคลาสสิกอ่ะ
อืม อืม
มันจะรู้สึกว่ามันปนปนกัน
อืม
ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเท้ามันซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับ
Stax ปุ๊บเท้ามันซ้ายขวา
โอ
มันตุ๊บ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 แบบโอ้โห
้ สุดยอด
<laughs> สุดยอดจริงๆนะครับผมคือฟัง Stax นี่คือแบบเหมือนเขาเรียกไงอ่ะเอาดนตรีมานำคนร้องละ
อืมสำหรับคนแบบชอบฟังเสพรายละเอียดเสียงดนตรี
อ่าเพราะงั้นถ้าเกิด ใช่ฟังเพลงคลาสสิกที่แบบดนตรีแน่นๆเต็มวงต้องการ
อืม อืมแบบ วงแบนด์ใหญ่อย่างเงี้ยอ๋อ
ต้องการฟังช่องไฟของแต่ละเครื่องเงี้ยโหดีมากชอบมาก
อ๋อ
<laughs> นะครับผมคือแล้วแต่อารมณ์นะณเวลานั้นด้วยอย่างถ้าเกิดวันไหนเฮ้ยอยากฟังเขาเรียกอะไรเพลงป๊อปสนุกๆนะครับผมคลายเครียดระหว่างทำงานโอเคฟังคลาสสิกอัดอัดเข้าไปหน่อยโอ้เพลิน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 วันไหนอยากแบบเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำงานแล้วพักผ่อนอยากฟังรายละเอียดของเสียงเพลงฟังละเอียดอะไรพวกเนี้ยก็เปิด
อืม ฟังคลาสสิกป๊อปคลาสสิก อืม
Stax ไป
อืม
วันไหนอยากนุ่มๆอยากฟังเพลงแจ๊สฟังเสียง
อืมเหมือน
ผู้หญิงนุ่มๆของ
นอร่าโจน
เอออะไรอย่างนี้นอร่าโจนหรือแบบเอเดลอะไรพวกนี้ผมชอบฟังอะไรประมาณนี้นะครับผมเออ
อเดล ครับ ก็ใช้ preset แบบ
เอาไฟ preset hi-fi ไป
ไฮไฟ
ก็ได้เสียงผู้หญิงที่แบบไหลลื่นโอ้โห
ครับ เนียนนุ่มหวาน
คือเรียกว่าผมว่าเป็นตัวเดียวที่ครบรสจริงๆแล้ว
ใช่เขาทำเหมือนเขาทำ preset มาให้แบบตอบโจทย์เพลงเกือบทุกแนวเลยนะครับผมใช่ที่แบบเราฟังฟังกันนะครับผม
ใช่ นะครับผม อืมนะครับผมแล้วก็นอกจากเรื่องเสียงนะครับผมก็จริงๆแล้วมีเรื่องของไมค์
อ่ามีเรื่องของไมค์
จากที่น้องกุ๊กลองมาเป็นไงบ้างครับ
แต่ แต่ที่ผมลองมานะครับผมเจ้าตัวเจ้า Stax Spirit เอส สาม นะครับให้เสียงไมค์ได้คมชัดมากๆนะครับผมแต่ว่ามีข้อติอยู่เล็กน้อยก็คือเวลาเจอพวกเสียงที่มีเสียงรบกวนเนี่ยตัวนี้อาจจะตัดเสียงรบกวนได้ได้ได้ไม่เงียบมากนะอาจจะยังมันตัดบ้างแหละแต่ว่านี่อยู่ในระดับที่แบบปลายสายยังพอได้ยินเสียงฝั่งเราอยู่นะครับผมแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบใส่คุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้สบายมากๆนะครับผมไม่ว่าจะใส่คุยประชุมงานออนไลน์หรือว่าใส่คุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็สามารถใช้ตัวเนี้ยคุยโทรศัพท์ได้ให้เสียงพูดที่คมชัดแล้วก็ฟังดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ผม
อืม อืม
test ไมค์กับ
อืม
คุณเชคนะครับคุณเชค Audio อีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือบอกว่าถ้าเกิดไม่รู้ไม่บอกว่าใช้หูฟังคุยไม่รู้เลยว่าใช้หูฟังคุยนึกว่าใช้โทรศัพท์แบบแนบหู
อ่าอ่า โอ้ แนบหูเลยเหรอโอ้โห
ใช่แล้วก็ลองแกล้งๆหน่อยว่าเปิดเพลงแบบจอหูฟังอะไรเงี้ยแบบอยากรู้ว่าเช็คมันจะได้ยินเสียงรบกวนจากฝั่งผมไหมอะไรเงี้ยเช็คมันก็บอกยังได้ยินบ้างแต่ว่าเสียงพูดยังฟังรู้เรื่องครับผมื
อ่า เออเออ อ ม
ใช่
ผมว่าตรงจุดเนี้ยคุณผู้ชมคงอยากรู้เดี๋ยวเราจะมีคลิป
อ่า
test ให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Stax Spirit เอส สาม ครับ ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ Test หนึ่ง สอง สาม สี่ Test หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ นี่คือเสียงของ Edifier Stax Spirit เอส สาม ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ Test หนึ่ง สอง สาม สี่ Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ
แล้วก็นอกจากเรื่องไมค์ที่เมื่อกี้เราได้ลองฟังไปนะครับผม เจ้าตัวนี้ยังมีในเรื่องของ game mode ด้วย
Game Mode นะครับผมซึ่งสามารถเปิดปิดได้ในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน
โอ้โห
Edifier Connect นะครับผมก็คือตอบโจทย์คนที่เล่นเกมโทรศัพท์ด้วยพี่ครับผมใครเล่น
อืม อืม
พับ จี อาร์ วี เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เอ่อ Stax Spirit เอส สาม เนี่ยเปิด game mode เล่นเกมได้นะครับผมผมลองแล้วนะครับลองลองกับเกม พับ จี นะครับผมลองกับ iOS นะพี่ลองกับ iPhone นะครับผม
เออเออ
delay น้อยมาก
อ๋
delay น้อย delay น้อย
อคือยังมีแต่ว่าน้อย
ตอนยังยังมีรู้สึกบ้างถ้าเพ่งจับนะเพ่งแบบหนักๆเลยนะพี่ยังมีรู้สึกใช่ยังมีรู้สึกแบบหน่วงๆนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นเพลินๆแบบไม่แบบเอาสมาธิไปจับผิดมันมากคือแบบเล่นแบบสบายๆ
อ่า อ๋อต้องเพ่งจับ อ๋อ
ครับผมไม่แทบไม่รู้สึกหรอกครับผม
อ่ะว่าแล้วผมว่าก็ต้องมีการ
ใช่
test ให้ดูกันอยู่ดีแหละครับผม
ครับ
ก็มาถึงช่วงสรุปหูฟังกันแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัว Edifier Stax Spirit เอส สาม เนี่ยใครควรซื้อ
ครับ
นะครับผมก็หลังจากที่พวกเราได้ลองเล่นกันมานะครับผมก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยฟีเจอร์อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบเยอะมากเหมือนแบบหูฟังสมัยให่ม่ที่แบบมี
ใช
เอ เอ็น ซี มีนู่นมีนี่อะไรอย่างนี้
ไม่มีฟีเจอร์อะไรที่มันหวือหวาแบบไม่แบบมี เอ เอ็น ซี มี Ambient Sound อะไรเงี้ยครับผมมันจะไม่ได้มีพวกนั้น
เอ ออะไรพวกนั้นเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าคุณภาพเสียงเนี่ยคือเขานำโด่งนำนำโด่งมาเลย
ใช่ ทะลุกราฟเลยดีกว่า
ทะทะลุ
ใช่ทะลุเรียกว่าทะลุกราฟดีกว่า
นะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดจะเหมาะจริงๆเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่กำลังหาหูฟังแบบไร้สายอย่างนี้นะครับผมแล้วต้องการคุณภาพเสียงที่แบบดีที่สุด
อืม คือแบบเน้นฟังเพลงแบบหนักๆแบบจริงจังเลยอะ
ใช่
ตัวเนี้ย
คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแหละก็คือใครที่มี
ยอด
desktop headphone อะรวบมาเลย
ใช่
เหลือแค่ตัวเนี้ยผมว่าเอาอยู่นะครับผมหรือถ้าเกิดใครนะครับผมที่ต้องการแบบดูหนังฟังเพลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็มี
อืม อืม
work from home นะครับผม
ครับ
บอกเลยว่าคุณภาพไมค์ตัวเนี้ยตอนที่อยู่ที่เงียบๆเนี่ยดีมากๆอย่างที่น้องกุ๊กบอกไปว่าแบบคุณเช็คฟังแล้วแบบเสียงเหมือนแนบหู
ครับ ใช่ครับผม
เลย
ไม่รู้เลยว่าใช้หูฟังคุณ
ใช่อีกทั้งนะครับผมเจ้าตัวนี้แบตเตอรี่แปดสิบชั่วโมง
แปดสิบชั่วโมง
ใช้งานได้ต่อเนื่องสบายๆเพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบเสียงเพลงนะครับผมชอบดูหนังนะครับผมหรือว่าคนที่ทำงาน
ใช่ ครับ
work from home อยู่นะครับตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจ Edifier Stax Spirit เอส สาม ตัวนี้นะครับผมก็ขอเชิญได้เลยที่ เว็บ ดอท สี่ สอง ห้า ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไว
รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับผม
ได้ของชัวร์ครับ